สำหรับคนที่มีปัญหาผิวหน้ามันนะครับ หน้าหมองคล้ำ หน้าไม่กระจ่างใสนะครับ รูขุมขนกว้าง มีสิว แล้วก็มีรอยสิวนะครับ วันนี้นะครับอาร์มก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเซรั่มมัทนานั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีสารสกัดจากดอกบัวนะครับ ที่ช่วยในเรื่องของลดการเกิดสิวนะครับ แล้วก็ช่วยคุมมันได้ถึง 50% นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูเนื้อนะครับ ว่าตัวเนื้อของเซรั่มมัทนาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ดูนะครับ คือเนื้อเขาดีมากนะครับ เห็นไหมฮะ ทาแล้วนะครับ ซึมลงผิวไวมากนะครับ ตัวนี้กลิ่นหอมด้วยนะครับ กลิ่นจะหอมอ่อนๆ เป็นกลิ่นกุหลาบผสมกับกลิ่นดอกบัวที่ไม่เหมือนแบรนด์ไหนนะครับ ปกติผมจะไม่ชอบกลิ่นที่เป็นกลิ่นกุหลาบมาก เพราะว่ารู้สึกมันจะฉุน แต่ว่าตัวมัทนาเนี่ยครับ เขาผสมตัวดอกบัวเข้าไปด้วย ดังนั้นกลิ่นมันก็จะออกแนวแนวสปานิดนึงครับ ผู้ชายใช้ง่ายมากครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วครับ รู้สึกว่าน่าจะกระจ่างใสนะครับ ตั้งแต่คืนแรก แล้วก็ผิวน่าจะ ถ้าสังเกตเลยนะครับ ตรงบริเวณหน้าผากกับแก้มด้านซ้ายที่ยังไม่ได้ทานะครับ แก้มด้านขวาที่ทาแล้วเนี่ย จะเงาเงามาก เพราะว่าตัวนี้เขามีไฮยาลูรอนด้วยนะครับ สามารถหาซื้อได้นะครับ กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาจัดโปรอยู่นะครับ 290 บาทส่งฟรีนะครับ 2 ขวด 500 ส่งฟรี แล้วก็ถ้าซื้อ 5 ขวดนะครับ ราคาสมาชิกกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ หน้าผากกับแก้มด้านขวาจะมีความเงาอยู่ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยยังไม่ได้ทานะครับ สังเกตว่าหน้าจะใสมาก แล้วก็รูขุมขนแทบไม่มีเลยนะครับ ยังไงฝากตัวเซรั่มมัทนาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ